สวัสดีทุกท่านนะคะที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้นะคะวันนี้หมอรินมาทำนายดวงวันเกิดในเดือนมีนาคมวันแรกก็คือวันจันทร์นะคะมันเริ่มกันที่ในเรื่องของการงานนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้เป็นช่วงการพิจารณาผลงานว่างานของคุณ จะมีความดีความชอบหรือว่างานของคุณจะมีปัญหา ซึ่ง สถานการณ์ในช่วงนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดวิตกกังวลทุกข์ใจและเบื่อหน่ายในการทำงานมากๆฉะนั้นช่วงนี้คุณต้องมีความอดทนนะคะและต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดความใจร้อนให้ลดความดื้อความรั้นเพราะอาจจะทำให้สถานการณ์ในการทำงานมันแย่นะคะมาต่อกันในเรื่องของ การเงินนะคะ คุณมีโชคด้านการเงินอย่างเหลือเชื่อเรียกว่าจับอะไรช่วงนี้เป็นเงินเป็นทองเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายนะคะมีโชคในด้านการงานทำให้หาเงินคล่องตัวมีรายได้สูงและมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคและลาภลอยนะคะมาต่อกันในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ ต่อเพศตรงข้ามจะมีคนมาจีบ และชอบค่อนข้างมากสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะจะได้รับความรักและการเอาใจใส่เป็นพิเศษช่วงนี้จะมีความอ่อนหวานและความโรแมนติกทำให้ความรักของคุณช่วงนี้มีความสุขนะคะมาต่อกันในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพช่วงนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบ การหมุนเวียนของน้ำ ในร่างกายและต่อมไร้ท่อต่างๆ ทำให้มีโอกาสเป็นโรคเกี่ยวกับ ภูมิต้านทานบกพร่อง เลือดและน้ำเหลืองไม่ค่อยดีให้ระมัดระวังเกี่ยวกับมะเร็งและเนื้องอกในเต้านมรวมถึงก้อนเนื้อหรือว่าซีสต์ในมดลูกและอวัยวะสืบพันธุ์นะคะนี่คือการทำนายดวงวันเกิดนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ไม่อยากพลาดคลิป ถัดไปนะคะกดติดตามไว้นะคะเป็นกำลังใจให้หมอรินโดยการกดหัวใจและก็กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะ